เมนูมื้อนี้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งแห้งค่ะ อันดับแรกก็ตั้งหม้อเลย ต้มน้ำให้เดือด นี่ก็เป็นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนที่เราซื้อมาเด้อค่ะ ที่เพิ่นจับเป็นอันจับไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเราสิเฮ็ดให้มันเป็นแบบฟีลคือจั่งอั่นข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นสดน่ะค่ะ ก็สิเอามาลวกน้ำอุ่นน้ำร้อนจักหน่อยเด้อค่ะ ให้เส้นเพิ่นแตกแตกตัวออกจากกัน อารมณ์ก็คือจั่งกินข้าวปุ้นแบบบีบใหม่จั่งซี้น่ะค่ะ เส้นอุ่นอุ่นร้อนร้อนค่ะ ลวกแล้วเราก็เอามาใส่จานพักไว้เด้อค่ะ ก็ใส่น้ำร้อนหม้อใบเก่านี่ล่ะค่ะ เติมเกลือลงไป สิลวกผักเด้อค่ะ ก็สิมีผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ผักกันจองค่ะ ลวกไว้ท่ากินกับเนาะค่ะ น้ำซาวยังบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ เตรียมเส้นข้าวปุ้นกับเตรียมผักไว้ก่อนเลย ลวกจักคราวหนึ่งก็เอาขึ้นมาค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาใส่จานข้าวปุ้นเราค่ะ เตรียมจัดจานไว้รอค่ะ เส้นข้าวปุ้นที่ลวกไว้เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ แตกตัวออกจากกันค่ะ แล้วก็บัดนี้เราสิมาเฮ็ดน้ำซาวเด้อค่ะ อันดับแรกก็คั่วพริกก่อนค่ะ คั่วพริกไว้ท่าใส่ในน้ำซาวเราเนาะค่ะ คั่วพอให้ไทบ้านด่านี่ล่ะค่ะ กลิ่นฉุนฉุนแหน่จักหน่อยเราก็ตักขึ้น ก็สิใส่กะปิเด้อค่ะ อันนี้เป็นสูตรของดิฉันเองค่ะ เฮ็ดตามแบบที่อยากกิน กะปิสิใช้สองกะปิ เป็นกะปิแกงกับกะปิกุ้งหวานค่ะ เอาลงไปคั่วคั่วในกระทะเด้อค่ะ คั่วให้เพิ่นไหม้ไหม้แห้งแห้งติดกระทะค่ะ คั่วแบบนี้เลย กลิ่นก็จะหอมหอมออกมา ก็สิใส่หอมแดงสับค่ะ กับใบบักกูดค่ะ ลงไปคั่วใส่นำกัน ช่วงนี้ก็สิหอมแรงเลยค่ะ กลิ่นมันก็จะหอมหอมฟุ้งขึ้นมาค่ะ ข้อยหอมแต่บ่รู้ว่าไทบ้านเลาสิหอมนำบ่เด้อค่ะ กลิ่นนี่ฟุ้งขจรกระจายไปเลย คั่วให้เพิ่นแห้งเลยเด้อค่ะ แห้งติดกระทะไปเลย จากนั้นก็เติมน้ำค่ะ ปริมาณน้ำก็กะกะเอาเด้อค่ะ อยากได้ความเข้มข้นก็ใส่น้ำบ่ต้องหลายค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำไปประมาณลิตรหนึ่งล่ะค่ะ ก็ตั้งให้เพิ่นเดือดจักคราวหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าขวดเด้อค่ะ คนคนให้น้ำตาลเพิ่นละลายเนาะค่ะ ชิมรสชาติเบิ่งเด้อค่ะ เอาตามที่เรามักค่ะ บ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่เราคั่วลงไป คิดได้ว่าลืมใส่ชูรสค่ะ ตักลงไปสองช้อน แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ นี่เป็นกุ้งแห้งเด้อค่ะ เอาไปล้างน้ำออกซะก่อน แล้วก็เอามาใส่ค่ะ เป็นกุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยที่เป็นกุ้งแห้งเนาะค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มความแบบมีชิ้นมีอัน เวลายำก็สิได้มีความมีน้ำมีเนื้อแหน่เนาะค่ะ ปิดฝาค่ะ ตั้งไว้ให้เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่ง เดือดได้ที่แล้วค่ะ เราชิมรสเบิ่งก็โอเคแล้ว ง่ายๆค่ะ เท่านี้ล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้ว น้ำซาวเรา บัดนี้ก็มาตักราดในเส้นข้าวปุ้นค่ะ กับผักที่เราลวกไว้ หอมค่ะ หอมขนาดเลยค่ะ สีสันก็สวยงามค่ะ สีเพิ่นก็สิเข้มๆแดงๆเด้อค่ะ แบบนี้เลย ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งแห้งเราค่ะ น้ำซาวทางอื่นสิเป็นใสๆ แต่น้ำซาวของข้อยสิแข็งอิงติ่งนะคะ <laughs> สิมีชิ้น มีชิ้นมีตอนกุ้งแห้ง แซ่บค่ะ มักแบบนี้ เฮ็ดกินแบบที่เจ้าของมักค่ะ อยากกินนอนบ่หลับตั้งแต่มื้อคืนแล้วค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้านี่ฟ้าวเฮ็ดเลย แซ่บค่ะ ซิมแล้วแซ่บถูกใจค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะ ของจั่งซี้ รสชาติก็กลมกล่อมพอดีค่ะ หอมนัวเค็มหวานนิดหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ก็สมอยากอยู่เด้อค่ะ จานใหญ่ๆกินเบิดผู้เดียวเลยค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ